This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. eight Minute History.
ความเดิมในตอนที่แล้วครับพูดถึงจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับตั้งแต่การเริ่มต้นโดยจักรพรรดิชาเลอมานซึ่งได้รับการสวมมงกุฎโดยพระสันตะปาปาลีโอที่สาม จนกระทั่งจักรวรรดิของพระองค์นั้นแตกออกมาเป็นสามและที่สุดแล้วจักรวรรดิทางทิศตะวันออกหรือว่า East Frankreich ก็ได้กลายมาเป็นพื้นฐานสำคัญของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ต่อมา หลังจากนั้นพบว่ามีจักรพรรดิแห่งโรมซึ่งณเวลานั้นศูนย์กลางก็อยู่ในพื้นที่ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่เยอรมันเดิมนั้น มีบางพระองค์ที่ได้รับพระเกียรติในการได้รับการสวมมงกุฎจากพระสันตะปาปาแห่งโรม เช่นกรณีของพระเจ้าออตโตมหาราชซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระองค์ที่ได้รับการสวมมงกุฎโดยพระสันตะปาปาจอห์นที่สิบสองในกรุงโรมในปีคริสตศักราชเก้าร้อยหกสิบสองนักประวัติศาสตร์บางคนมองว่า ยุคนี้ยุคของออตโตมหาราชนั้นถือได้ว่าเป็นยุคจักรวรรดิที่หนึ่งของชาวเยอรมัน หลายท่านคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเยอรมันภายใต้พรรคนาซีนั้นเรียกตนเองว่าเป็นจักรวรรดิที่สามหรือว่า Der Dritte Reich หรือว่า The Third Reich ก็เลยมีการถามว่าแล้วสองคืออะไรสองนั้นก็คือการรวมชาติเยอรมันโดยจักรวรรดิปรัสเซีย ภายใต้การนำของเสนาบดีออตโต ฟอน บิสมาร์ก สำหรับจักรวรรดิเยอรมันที่หนึ่งหรือที่เรียกกันว่า The First Reich บางคนก็ใช้คำว่าเริ่มต้นมาจากพระเจ้าออตโตมหาราชซึ่งถือได้ว่าเป็นกษัตริย์แห่งเยอรมันซึ่งได้รับการสวมมงกุฎโดยพระสันตะปาปาจอห์นที่สิบสองจนกระทั่งกลายเป็นจักรพรรดิแห่งโรมอีกพระองค์หนึ่งในปีเก้าร้อยหกสิบสองนี้เอง ผ่านกาลเวลาหลังจากนั้นมาอีก สองถึงสามร้อย ปีครับอำนาจส่วนกลางของจักรวรรดิโรมันภายใต้การบริหารของชาวเยอรมันหรือชาวฟรังก์ แตกออกมาเป็นดินแดนเล็กๆของคนพูดภาษาเยอรมันหลายๆอาณาจักรครับ ระบบการสืบต่อจักรพรรดิแห่งโรมกลายมาเป็นระบบที่เจ้าครองนครเล็กๆพระราชาแห่งอาณาจักรของบรรดาดินแดนเยอรมันที่แตกออกมาเป็นพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยเหล่านี้จะต้องเลือกกันว่าระหว่างพวกเขา ใครจะเป็นจักรพรรดิแห่งโรม จวบจนในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง Frederick Barbarossa หรือเฟเดริกหนวดเคราแดง บาร์บารอสซาเป็นภาษาอิตาเลียนบาร์บาแปลว่าหนวดเครา รอสซาแปลว่าสีแดง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในชนชั้นนำในตระกูลโฮเฮนสตอฟเฟนมีฐานกำลังอยู่ที่ชวาเบียชวาเบียก็คือพื้นที่บาเดนวิทเทนแบร์กที่มีสตุตการ์ด เมืองในปัจจุบันทางตะวันตกเฉียงใต้ของเยอรมันนั้นเป็นศูนย์กลางอำนาจได้รับการโหวตจากบรรดาเจ้าครองนครรัฐต่างๆที่พูดภาษาเยอรมันให้เป็นจักรพรรดิแห่งโรม สำหรับ Frederick Barbarossa คนนี้มีแผนการในการตอกย้ำความชอบธรรมในการรักษาอำนาจของตนเองรวมถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเองนั้นให้มากขึ้น บาบารอสซานั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในวีรบุรุษของสงครามครูเสดก่อนหน้านั้น และได้มีการวางแผนในการยกทัพลงใต้บดขยี้อิตาลีทางตอนเหนือ นั่นก็คือแคว้นลอมบาร์เดียในปัจจุบัน ซึ่งอดีตก็คืออาณาจักรลอมบาร์ด ต้องการขยายอำนาจลงใต้สู่กรุงโรม หนึ่งในแผนการคือการบีบให้พระสันตะปาปาเอเดรียนที่สี่ในเวลานั้นอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักร ก็คือภายใต้อำนาจของพระองค์เอง และบีบให้พระสันตะปาปาเอเดรียนที่สี่นั้นแต่งตั้งและสวมมงกุฎให้กับพระองค์เป็นจักรพรรดิแห่งโรมอย่างเป็นทางการ ตอกย้ำความยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีก และในยุคสมัยดังกล่าว จักรพรรดิ Frederick Barbarossa จึงได้เพิ่มคำว่าอันศักดิ์สิทธิ์ หรือในภาษาละตินว่า Sacrum หรือในภาษาเยอรมันว่า Heiliges อันเป็นคำวิเศษเพิ่มเข้าไปหน้าชื่ออย่างเป็นทางการของจักรวรรดิโรมันเดิม จึงกลายเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ยินกันนั่นเอง น่าสนใจนะครับว่า Frederick Barbarossa ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้มีความเก่งกาจในเชิงการรบและการบัญชาการรบ และสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่พระองค์นั้นอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ รวมถึงไม่สามารถที่จะรับสั่งเป็นภาษาละตินได้เลย แต่เป็นกษัตริย์เป็นจักรพรรดิที่สถาปนาให้จักรวรรดิโรมันที่มีความเป็นเยอรมันนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ จนกระทั่งทุกคนรู้จักในนามของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์สืบต่อมาด้วย และอย่างที่เกริ่นไปครับ ความศักดิ์สิทธิ์ที่บาบารอสซาได้มาคือการใช้กำลังทหารบีบให้พระสันตะปาปาและศาสนาจักรนั้นยอมทำตามพระประสงค์ Frederick Barbarossa นั้นแตกต่างไปจากจักรพรรดิชาเลอมานผู้มีจิตใจอ่อนโยนและอยู่ร่วมกันและให้เกียรติกับศาสนาจักรอย่างสงบ บาบารอสซาควบคุมศาสนาจักรด้วยการใช้กำลังอำนาจใช้ศาสนาจักรเป็นตรายางในการสร้างความชอบธรรมของตนเองตลอดรัชสมัย แต่หลังจากรัชสมัยของ Frederick Barbarossa จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เริ่มต้นอ่อนแอลงทีละน้อยทีละน้อย และในช่วงนี้เอง จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยๆบอบช้ำและโรยราไปทีละน้อย ฟังดูแล้วครับจักรวรรดิแห่งนี้เป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่เฉพาะในพื้นที่ของตนเองครับ มีความแข็งแกร่งทางการทหารแต่หากไปดูในเชิงของภูมิปัญญาแล้วยุโรปในยุคนี้คือยุคมืดครับ เพราะไม่มีศิลปะวิทยาการใดใหม่ๆเลยแม้แต่น้อย บางท่านอาจจะพูดถึงยุคนี้ว่าเป็นยุคแห่งการก่อกำเนิดศิลปะยุคโกธิก แต่จริงๆแล้วศิลปะยุคโกธิกนั้นมาในช่วงตอนปลายของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กล่าวคือ ในศตวรรษที่สิบสามไปแล้วมิได้เกิดขึ้นระหว่างที่จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความแข็งแกร่งในพื้นที่ยุโรปกลาง สำหรับยุโรปในช่วงปลายของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คือหลังจากนั้นสองร้อยปี ยุโรปเจอกับภัยโรคระบาดที่เรียกว่า Black Death ต่อมาในปี หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบสอง ยุโรปถูกท้าทายครั้งใหญ่ครับ จากกองทัพของออตโตมัน เมื่อสุลต่านเมเมตที่สอง หรือว่าเมเมตผู้พิชิตนั้น ยกกองทัพชาวเติร์ก ข้ามคาบสมุทรอานาโตเลีย พิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลสำเร็จ สถาปนาตนเองด้วยชื่อแบรนด์สุดยอดปรารถนาของคนยุโรปในเวลานั้น คือจักรพรรดิแห่งโรม หรือเคซอร์อิรุมไปด้วยอีกคนหนึ่ง สำหรับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเยอรมันในปัจจุบันนั้น เริ่มต้นเสื่อมถอยลงในเวลานั้น ในขณะที่อาณาจักรและนครรัฐอื่น ที่อาจจะไม่ได้มีชื่อแบรนด์โรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นสร้างความแข็งแกร่งขึ้นมา เช่น จักรวรรดิฝรั่งเศส จักรวรรดิบริเตน รวมถึงกระบวนการเรเนซองส์ในอิตาลี และกระบวนการตื่นรู้ทางปัญญา ศูนย์กลางทางปัญญาและความมั่งคั่งทางยุโรป ย้ายไปอยู่ที่อิตาลี ผ่านกระบวนการเรเนซองส์และความร่ำรวยของตระกูลเมดิชี หากว่ามองกันอย่างเป็นทางการแล้ว จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ณ เวลานั้นเป็นแต่เพียงศูนย์รวมของบรรดารัฐเล็กรัฐน้อยของคนที่พูดภาษาเยอรมัน และพวกเขาจบสิ้นสถานภาพของการเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อครั้งที่นโปเลียนยาตราทัพบุกพื้นที่ต่างๆของเยอรมัน ไม่ว่าจะเป็นเมืองเยนา ออสเตอริตส์ สถาปนาพื้นที่ดังกล่าวเป็นสมาพันธรัฐไรน์ ซึ่งถือว่าเป็นรัฐต่างๆของคนชาติเยอรมัน ซึ่งณเวลานั้นอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิฝรั่งเศส ของจักรพรรดินโปเลียน อย่างเป็นทางการแล้วจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือไคเซอร์ฟรานซ์สไวเทอร์หรือจักรพรรดิฟรานซ์ที่สองระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหก ที่ในที่สุดพระองค์สละราชบัลลังก์ในฐานะจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ และดำรงพระยศแต่เพียงกษัตริย์แห่งฮังการี โครเอเชีย และโบฮีเมีย จากนั้นก็เป็นประธานาธิบดีชั่วคราวของสมาพันธรัฐเยอรมัน เมื่อแรกก่อตั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หลังจากนั้น เยอรมันหรือพื้นที่ดังกล่าว เริ่มต้นรวมตัวกันเป็นรัฐชาติอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้การนำของเสนาบดีออตโต วอน บิสมาร์ก อันเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิไรช์ที่สองสืบต่อมา
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.